สวัสดีค่ะ พี่น้องมาเด้อมื้อนี้สาวแต่ทำข้าวเปียกเด้อค่ะ ขอบคุณน้องไอด้าหลายๆเด้อที่ส่งเงินมาให้สาวแต่ สองพันบาทเนาะค่ะเนาะ ไปซื้อข้าวเปียกมาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะลูกชิ้น เลือดหมูข้าวเปียก มาเฮ็ดไว้กินกันเนาะในครอบครัว หม้อใหญ่มาเริ่มเลยจ้า มามาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวเปียกน้ำสาวแต่เด้อค่ะเด้อ มามามา ขอบคุณน้องไอด้ามากๆที่ส่งตังมาให้เนาะค่ะเนาะให้พี่เตได้ซื้อของมาให้ข้าวเปียกกินนะคะ ขอบคุณมากค่ะขอให้น้องไอด้าจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดสิ่งใดสมปรารถนาค่ะ ขอให้ ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะน้องไอด้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ มันอืดเนาะ <laughs> อืมแซ่บ ฝีมือลุงเด้ออันนี้เด้อ แต่แต่ไม่ได้เฮ็ดดอกลุงเฮ็ด บ่ได้กินข้าวแลงมื้อนี้กินข้าวเปียก ผักก็บ่มีกินพี่น้องเอ้ย นี่ดิ อันนี้เราก็คือมันเด้อมันมันมันแก้วสำเภา บ้านเราเอิ้นเนาะ ที่นี่เขาเอิ้นได้เลยบ่ฮู้ค่ะ มัน ผักบ่มีเลย เป็นผู้ชายไปตลาดพี่น้องเอ้ย ได้ไปซื้อผักมาเลย อาหารจานเดียว ต้มข้าวเปียกใส่เลือดหมู ใส่ลูกชิ้นใส่กระดูกหมูอ่อนจ้า แซ่บๆมันสอเตด้วยจ้า ก็คือเดียวกับต้มข้าวแหละพี่น้องข้าวเปียกบ้านเราก็เอิ้นข้าวเปียกคือการต้มข้าว กินไปเรื่อยๆกินไปคุยไปเนาะ ถ้ามันพักคือสิแซ่บพี่น้องเอ้ย พักกระเบิด มากินมันกันค่ะพี่น้อง มันแก่สังเภาค่ะ เอาอะไร
นั่นไม่ได้กินหมดยัง
สำหรับคลิปนี้พอสำนี้ก่อนนะพี่น้องค่ะ เจอกันกับสาวเตใหม่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ